สวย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  แจ่มแจ่ม ตายอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ปาดใบยกขี่ได้เลยวะหมดคอกมีใบยกตัวเดียวขี่เก่ง อีตานะขี่ได้เลย ดอนสวย ค่อยสวยเด้อมื้อนี้เป็นสีโอรส สีสวยแบบนี้ก็เวลาพักผ่อน แม่เพิ่นก็ได้นอนพักผ่อนสบายแล้ว ไปพาไปกินหญ้าอิ่ม เดี๋ยวฟังซี่คือเก่า ดอนสวยงาม หน้าตาได้เพิ่นสวย พากันนอนเทละนา อันนะเกี่ยวหญ้ามากับยายจอย อันนะไปสาวมาได้รถ แม่หงกิน ย่างอร่อยอร่อยเลย ใบยกค่ะพ่อใบยก กำไรทอง กินข้ามบางใหญ่เลยดอกเหมยยังคัก ดอกเหมย พากันเลี้ยงแถวกันตายได้กินหญ้า อย่าสิดอย่าสิดทำไรทำไรทอง กินหญ้ามีละไมระยา กินหญ้ามีมารยาท บ่สิด อ้วน <laughs> ขี้ดังแต่เฮา
ใช่แม่ลูก
ดอกไม้ เต็มปากผู้เรืออยู่ กำไรทอง กำลังขึ้นข้วย ขี่ใบยก ใต้ข้างหลังก็ได้ เอาไปแล้วไปแล้วเราเด้อค่ะเด้อใบยกพาพ่อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใบยก
ไปยกที่ไหนเนี่ย
กัน อ่ะ
จ้า
<laughs> ใบยกไอ้พ่อขี่กล้วยนะ เหยียบน้ำ
อีกวาง
ใบยกให้พ่อขี่
มึงน่ะ ขี่ไปยก
เฮ้ยใบยกคือเก่งใบยกคือเก่งค่ะวะ
ตามมึงเนี่ย
สุดสวยเลยสุดสวยเลยสุดโก้เลย <laughs> สุดโก้เลยตานะ
ได้
ขี่ใบยกได้สบาย
สองแสน
ได้เลย สวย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  สวยสวย แจ่มแจ่ม
ไปไป
ทายอยู่เดี๋ยวนี้แหละ อาดใบยกขี่ได้เลยวะมดคอกมีใบยกตัวเดียวขี่เก่ง อีตานะขี่ได้เลย แซมเบิ่งอีตานะขี่ควาย
เออ
ออกลอกแอกแรก ทำแล้วก็บ่อยากลงน้ำมีแต่อยากกินเฟี้ยง ไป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 ลูกไป ไปไป ตัวใดก็มีแต่ตัวขี้ตุ่ม ตุ่ม ลงน้ำมุดน้ำปอดปอดอยู่นี่ละ ลงแล้วอาบน้ำอาบน้ำสวยๆเข้าบ้าน ได้ละ ล้างหน้าล้างหน้า เร็วๆมุดน้ำมุดน้ำเร็วนั่นคือแม่กวาง มุดน้ำลงแน่ดอกอ้อน่ะนะ กันมาอาบน้ำนี่ก็ที่เขาคอก ชีวิตประจำวันเขาอุ่น วันนี้เอาเย็น อากาศเป็นแปลกๆฝนสิตก เงินนี่ก็เอาดอกสิบแปดล้าน <laughs> ใบยกกับพ่อที่ตัวเดียว อาบน้ำสวยๆอาบน้ำสวยๆแล้วเข้าบ้านเร็ว I go home I go home เร็วๆน้ำเพชร I go home buffalo เร็วๆ buffalo buffalo I go home เข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน